สวัสดีครับพี่น้องและ FC ทุกท่านเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังผลสรุปตัวเลขนั้น เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับ มาชมแนวทางผลสรุปตัวเลขของวันที่ 1 กันยายน 66 กันก่อนครับ แอดให้ 3 ตัว 187 นะครับ 417 นะครับ 742 481 และ 704 นะครับนะ เลขท้าย 2 ตัวแอดให้ 69 นะครับ 17 56 04 97 42 และรอง 1481 นะครับ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 เลขที่ออก 9 1 5 4 7 8 9 1 5 4 7 8 นะครับ รางวัลที่ 1 นะฮะ เลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก 9 1 นะครับนะ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ออก 91 นะฮะ นะ ที่แอดวงไว้นะครับนะ วงไว้ 3 ตัวนะครับ แอดก็จะตัดนะครับ แอดตัดทุกตัวเลยนะครับนะแอดตัดทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น 42นะ แอดก็จะตัด17นะ แล้วก็81นะครับ04นะ แล้วก็77 79 69นี่ แอดก็เอามาใส่นะครับแต่ไม่ได้ตัดตัว นี้มานะครับ87นะครับ งวดนี้แอดก็ และเพื่อนๆก็ยังได้รับอยู่นะครับยังได้รับอยู่ ยังโอเคอยู่นะครับ78นะฮะ นะส่วนมากแล้วนะครับถ้าเล่น3ตัวก็จะตัด2ตัวด้วยนะครับนะ ที่แอดวงให้นะครับมันจะออก นะครับ นะ ออกตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ แอดได้กำไรอยู่นะครับนะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆนะครับก็ยังมีเฮและก็ ยังเดินดีนะครับนะ เลข7ยังเดินดี นะครับเลข7นะครับเลข7นะ ออก91นะครับตัวรองนะครับแอดให้81นะครับผิดไปแต้มเดียวนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับแอดให้19นะ งวดที่แล้วนะแอดให้19นะครับนะ มันมาออก แอดให้3ตัวนะ915มันมาออก3ตัวหน้า นะครับนะ อย่างงวด ถัดจากวันที่31กรกฎาคมนะ ตัวรองแอดก็ให้นะครับตัวรองแอดก็ยังให้อยู่นะฮะ มันไม่ออกกันนะครับนะ2991นะครับที่แอดวงไว้นะครับนะ แล้วก็ มางวดถัดมาแอดก็ยังให้อยู่นะครับนะ แล้วแอดมาทิ้งนะครับแอดมาทิ้งงวดนี้ นะก็เลยให้81ไปนะครับ มันมาออก91นะครับนะออก91นะครับ อ่ะ ยังไงก็ดีนะครับ ก็ ดีใจกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ยังถูกอยู่นะครับเพื่อนๆยังถูกอยู่ นะครับก็ยังดีใจกับเพื่อนๆอยู่นะครับ8778นะครับยังเข้าอยู่นะครับนะ ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับเลข7นะครับ มา เรามาชมของวันที่16กันยายน66กันต่อเลยครับ งวดของวันที่16นะครับ16กันยายนนะครับ66นะครับนะ แอดจะให้3ตัวก่อนเลยนะครับแอดจะให้3ตัวก่อนเลย แอดจะให้ 8 1 7นะครับ แอดจะให้817นะครับ นะ ตัวเล็กนะครับ เป็นปากกานะครับแอดไม่ได้เอาปากกามานะครับนะ แอดลืมก็เลยใช้ปากกานะครับเลยก็ตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้ นะครับนะ ตัวต่อไป นะครับ ตัวต่อไปแอดก็ให้4 7 1นะครับนะ ตัวต่อไปแอดจะให้471นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป แอดก็จะให้9 0 6นะครับนะ906นะครับ ตัวต่อไป นะครับ แอดก็จะให้6 0 2นะครับนะ602นะครับ และตัวรองนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวรองนะฮะ นะ ตัวสุดท้ายแอดก็จะให้4 9 2นะครับนะ4 9 2นะครับนะ แอดจะให้4ตัว รวมทั้งตัวรองด้วยก็จะเป็น5ตัวนะครับนะ ต่อไป นะครับ ต่อไป2ตัวนะครับ2ตัว นะครับ2ตัว2ตัวแอดก็จะให้ก่อนเลยนะครับนะ แอดจะให้ก่อนเลยคือ1 7นะครับ แอดให้ก่อนเลย1 7นะครับนะ ต่อด้วย9 6นะครับนะ ต่อด้วย9 6ต่อด้วย 9 2นะครับนะ ตัวต่อไป แอดก็จะให้0 2นะครับนะ ตัวต่อไป แอดก็จะให้5 7นะครับนะ ตัวต่อไป แอดก็จะให้0 6นะครับ นะ ตัวต่อไป แอดก็จะให้4 6นะครับนะ และตัวสุดท้าย แอดก็จะให้4นะครับ9นะครับนะ ก็จะให้ประมาณนี้นะครับนะ 3 ตัวนะครับ3ตัวแอดจะให้817นะครับ471นะครับนะ แล้ว906 602และตัวรอง492นะครับนะ2ตัวแอดก็จะให้17 96 92 02นะครับนะ ตัวต่อมา แอดก็จะให้57 06 46และ49นะครับนะ ต่อไป แอดก็ จะ มาวงให้ตัวที่แอดชอบนะครับตัวที่แอดชอบนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนะ แอดชอบ เลยก็จะเป็น817นะครับนะ817นะครับนะ และตัวสุดท้ายแอดก็จะ เอา906นะครับนะ817 906นะครับ2ตัว 2ตัว แอดก็จะให้17นะครับนะ ต่อด้วย 96 สองตัวสุดท้ายแอดก็ 46 นะครับ และตัวสุดท้าย 49 นะครับนะ ตัวที่แอดวงนี่นะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆมีโชคหมานๆกันเลยนะครับนะ ก็ขอให้ปังๆและขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข คิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนานะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สอ Sai Rung ด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ